ฮัลโหลสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผม รายการ KWC Gamer นะครับเราก็ เป็นช่องใหม่นะครับ วันนี้เราก็มาสอนวิธีการสร้างกล่องแบบใหม่นะครับ ขั้นแรกให้เราวาง กล่องไปเลยนะครับ วางกล่องครับ ฮะวางกล่องไป แล้ว อ้าวเอาใหม่ฮะ ขั้นแรกให้เราวางอันนี้เลยครับสไปดี้อะไรนะฮะ ไอไข่สีม่วงๆเนี่ยนะครับ ของก็มีไม่กี่อย่างนะครับ วางไปเลยนะครับ โอ้โหเสียงโคตรน่ากลัวเลยครับ แล้วก็นี่ครับ วางสิครับพี่ไม่ใช่ไปทุบมัน ครับ แล้วเพราะนั้นเราก็วาง กล่องนะครับ กดมันกดไม่ค่อยจะโดนเลยนะครับ เป็นไรไม่รู้นะฮะ โดนก็โดนแม่ง โอ้ยจะกดเลื่อนกดไม่ไปนะครับ โคตรจะเครียดเลยครับ ดังนั้นให้เราวางแบบนี้เลยนะครับ แล้วพอหน้าเราก็เอานี่ครับ river นะครับ ย่อแล้ว river เลยนะครับ อ้าวเราจะกดนะครับแต่ดันไปทุบ เอาใหม่ครับ เพราะว่าโทรศัพท์มัน ก็เหมือนว่ามันยังไงยังไงอยู่นะครับ นะมันไม่ได้เป็นที่โทรศัพท์มันน่าจะเป็นที่ตัวเกมนะครับ หรือว่าผมคิดไปเองครับ ฮะก็เป็นอันเสร็จแล้วครับสำหรับกล่อง ตกแต่งนี้นะครับ หรือว่าใครอยากจะย้อมสีด้วยอะไรก็ตามนะครับ เพียงแค่กดค้างที่มันนะครับ ไม่ว่าเราจะเอาสีอะไรมันก็เป็นสีตามนั้นนะครับ เลือกได้ตามใจชอบกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนสำหรับช่องใหม่ช่องนี้นะครับ ก็ตอนแรกก็สร้าง ช่องมาแล้วช่องหนึ่งนะครับ แต่ดันไปลืม password นะครับ ก็เลย สร้างใหม่นะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ กดไลค์ที่ปุ่มโลโก้นี้เลยโลโก้ผม